Hello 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 มาครับผม โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ผม Chokokill นะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Resident Evil 4 Chapter สุดท้ายแล้วครับผม ใช่แล้ว ผมไม่ได้พูดเล่น ไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ มันไปทางไหน หันหลังกลับ โอเค รับทราบ หลังจากที่ผมเล่นตายไป โอ้ยาเหลือง เอ้ยข้างหลังมีของอะไรบ้างวะ ลืม เหมือนลืม นี่อะเทค โอ เอกสาร ภารกิจของเรา พลังที่แท้จริงของอเมริกามันอยู่ ใน3พื้นที่เหรอ Justice Department Military อ๋อ พลังของอเมริกามันอยู่กับ ของ3อย่าง อะไร Justice Department นี่เป็นอะไร ศาลเหรอ ศาลพิพากษา Administrative Body อะไร Military อ๋อ มันวางแผนจะจัดการท่านประธานาธิบดีเหรอ หลังจาก ที่ทุกอย่างจบลงแล้ว Quickly for โอเค น่าจะประมาณว่า เหมือนมันวางแผน จะ ก็อย่างที่มันบอกใน part อันนั้นนะผม มันจะใช้แอชลีย์ส่งเข้าไปครับผม แล้วก็ ให้ไปเหมือนแบบปล่อยปรสิตเพื่อทำลาย ความมั่นคงของอเมริกาครับผม แล้วก็เข้ายึดครองอะไรทำนองเนี้ย ผมไม่แปลอะไรมากครับผม
Welcome.
โอเคมา เรามาจัดปืนเลยดีกว่า
Got a selection of what are you selling?
ปืนที่ผมจะขาย นะผม
Ah, I'll buy it at a high <laughs> Thank you.
แฮนกันลูก หลัก
Is that all?
ปืนไอ้นี่ด้วยผม
<laughs> Thank you.
ช็อตกันด้วย
Ah, <laughs> thank you. Is that all? <laughs> Thank you. Is that all? <laughs> Thank you.
ทีมพี่เก็บไว้ผม <laughs> ผมใช้อยู่แล้ว โอเค
What are you buying?
ถามว่าขายทำไมครับผม อยากรู้สิ ขาย ทำไม
Not only.
ขายทำไม ขายทำไม ขายเพราะไอ้นี่ครับผม
Thank you.
scope นี้จะใส่ก็ได้ครับผม เพราะว่าไม่ใส่ก็ได้ครับผม ถ้าผมจะไม่ผิด scope มันจะทำให้เราซูมได้หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะผม
What are you buying?
ไม่รู้ ผมไม่เคยซื้อ ผมจะ
Thank you.
เยี่ยม นี่ครับผม อัปเกรดตันสุด My Tower อาวุธของเราจะเป็นระเบิดแบบ homing ครับผม ก็คือระเบิดแบบติดตามนั่นเองครับผม ก็คือจะเข้าไปผูกติดกับ object ที่เรายิงไปครับผม สิ่งของอะไรทำนองนี้ แล้วมันก็จะระเบิดนั่นเอง
What are you buying?
เย้ <laughs> เรามันจะปราบบอสโดยการใช้ปืน ขยะนะครับผม
Come back.
กระสุนมี10นัดนะครับ ไม่ต้องห่วงผมเล่นมาขนาดนี้แล้ว
Anytime.
ไปครับผม เรามาจบภารกิจนี้กัน มันจะได้ไปเกมอื่นกันบ้าง <laughs> เฮ้ย ยังเกมอื่นไม่ได้นี่หว่า ยังต้องเหลืออีกหลายอย่างเลย
Something's not right.
มีบางอย่างไม่ถูกต้องนะ
Ashley, you stay here.
แอชลีย์อยู่นี่แหละจำได้เว้ย No Death บอสสุดท้ายให้ได้ ถ้า <laughs> No Damage ได้ก็จะดีมาก เอาแม่สาวชุดแดง
Ada!
เอด้ามาอีกแล้วบอสเนี่ยทำอะไร นั่นแต่
Better try a new trick, 'cause that one's getting old.
ไป ลองยุคกลยุทธ์ใหม่ดีกว่านะ เพราะอันนั้นมันเก่าแล้ว
You okay?
เป็นไรไหม
I've been better.
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยหัวเราะหัวเราะ
What's so funny?
มีอะไรให้หัวเราะล่ะ
Oh, I think you know.
แกนั่นเองก็น่าจะรู้นี่
American prevailing is a cliche that only happens in your Hollywood movies.
พวกอเมริกันใน หนังเนี่ย มันก็จะมีแบบพระเอกมาโผล่ตอนจบอยู่เสมอไง
Oh, Mr. Kennedy, you entertain me.
โอ้ แกทำให้ ฉัน
To show my appreciation,
บันเทิงใจมากเลยนะ
I will help you awaken from your world of cliché.
งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นบอสตัวสุดท้ายให้แกแล้วกันนะ <laughs> แปลมั่วไม่รู้นะ จ๊ะ
Ada, stand back.
เอด้าถอยก่อนเร็ว โอ้ชิตมาเลยบอสตัวสุดท้ายว้าวมันแพ้ระเบิดครับผม บอสตัวนี้แพ้ระเบิด Emergency Locking Down Elevator ครับผม ระเบิด ตู้ม เรียบร้อยมันล้มครับผม เมื่อกี้มีถังแต่ผม <laughs> ลืมยิง บล็อกเคนไปก่อน หนึ่งนัด ตามด้วยระเบิดอีกลูก ตูม อุ้ยเอาเชี่ย นานเตะ นานเตะ นานเตะโอ้โหยาเลยสามอัน ได้เวลาลองของแรงแล้วครับ ปิ้ว <laughs> มันมีดีอย่างงี้ครับผมมันสตันได้ สตันได้ ตูม ปืนล็อกแมนโอ้ผมเลยชอบงามแขน ตูม ลงมาเร็วลงมาเร็ว นั่นแหละไม้พี่ยิงซะดีๆ เฮ้อ <laughs> การโกงบอสที่ดี มันต้องมีวิธีครับผม นั่นแหละ ไม้ยิงซะดีๆ7 นัดละ อะไรอะไรเป็นอะไร ร้องทำไม ร้องทำไมผมเปลี่ยนมุมแล้ว โอเคมันจะโยนหรือเปล่าวะ ปืนล็อกแมน มาเร็วมาเร็ว ปิ้ว เรียบร้อยโอเค ใช้นี่เร็วGPR รับแซบ โอเค โอ้ยอุ้ยอุ้ย บอสอยู่ไหนบอสอยู่ไหนมองไม่เห็น โอเคโอ้ <laughs> วางสกินที่เลยกู อย่า โยนมาโยนมา เชือบเมาว่าไงล่ะ ปืนล็อกแมนปิดฉาก ติ้ว และบาซูก้า Are you ready to go hell Sadler Fuck you bitch ตายได้ดอก งะ โอ้โห <laughs> ใครบอกว่าปืนไมโชเวอร์กาครับผม คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับ คิดผิดคิดใหม่ได้นะครับผม <laughs> มันเอาไว้ใช้สตัน <laughs> ไม่ได้เอาไปยิงมอนนะผม
Sorry, Leon.
ขอโทษทีนะลีออน
Hand it over.
ส่งมันมา
Ada, you do know what this is.
เอดา เธอรู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร
Hmm.
รู้สิ ฮะอ้าวหลอกเจ๋เลย หุ่นได้นะเนี่ย หุ่นได้นะเนี่ย
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงนะ
I'll take good care of it.
เดี๋ยวฉันจะดูแลมันอย่างดี
Ada!
เอ ธา
Gotta go. If I were you,
ต้องไปแล้วล่ะนะ
I'd get off this island too.
ถ้าฉันเป็น นาย ฉันจะออกจากเกาะนี้นะ3 นาทีเอาชิบ หาย
She really pushed it.
เดี๋ยวนะกดจริงเหรอ
Here, catch.
อ่ะ เอาไปจ่ายตังค์เอ้ยไม่ใช่เอา ไปรับ
Better get a move on.
รีบไปดีกว่านะ
See you around.
ไว้เจอกัน เราจะกดบึ้มทำไมเนี่ย ตุ๊กตาหมี
Very cute.
<laughs> น่ารักมากเลย โอเค เจ็ตสกีวิ่งวิ่งวิ่ง เงินโอเค ของเขิงอะไรผมไม่เก็บ ไม่เก็บแล้ว <laughs> ไม่เก็บแล้วเล่นนิวราวก็ไม่เล่นแล้วพอแล้วเกมนี้ พอกันทีหมด professional ไม่เล่นแม่งแล้ว <laughs> ไปแอชลีย์
Leon.
ลีออน
We have to get off this island now.
ต้องรีบออกแล้ว
It's gonna blow any minute.
เร็วมันจะระเบิดอะไรระเบิดนะ <laughs> ไม่รู้แหละวิ่งวิ่งวิ่ง ลงมาลงมา ตึ๊บ2 นาทีโอ้โห เดี๋ยวมันลดเวลาหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไม <laughs> ไม่นะไม่นะ ขอให้เวลาเท่ากัน เพราะฉันยังขับรถไม่เป็น ใช้ไปเลย เจ็ตสกีคี มันมา
Hang on, sweetheart.
เร็วจะตายกี่รอบ จะตายกี่รอบ จะตายกี่รอบว่ามา ปึ๊บ โอเคโอเค เหินฟ้า โอเคบึ้มแล้วบึ้มแล้ว ไหนว่าบึ้มทีหลังไง โอ้
Behind us!
I know.
เดี๋ยว ขึ้น
Just hold on.
จับแน่นๆนะ จับแน่นๆนะจ๊ะ โอเคโอเคโอ้ยโอ้ย โอ้โหไปทางไหนบ้างวะเนี่ย เฮ้ยซ้ายขวา และ ไปหัว โอ้ยโอ้ยผ่าน โอ้ พอทีเกมนี้ไม่ไหวแล้ว
Ashley!
อ้าวตกน้ำเฉย
Ashley! Where are you?
Leon!
Come on. Let's go home.
โอ้ยกลับบ้านกันดีกว่านะ
Sounds like a great idea.
เป็นไอเดียที่ดีมาก
Mission accomplished.
ภารกิจสำเร็จ แล้ว
Right, Leon?
ใช่ไหมลีออนยังหรอก
Not quite. I still have to get you home safe.
ต้องพาเธอกลับบ้านก่อน
So, after you take me back to my place, how about we do some,
แล้ว ถ้ากลับบ้านไปแล้วเรามาทำอะไรกันดีไหม
overtime?
Sorry.
<laughs> ไม่ได้นะ
Somehow I knew you'd say that, but it doesn't hurt to ask, you know?
รู้อยู่แล้วว่าต้องพูดแบบนี้
So, who was that woman anyway?
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรนะ
Why do you ask?
คือใครล่ะ
Come on, tell me.
ถามทำไม เนี่ยไม่เอาหน้าบอกมาหน่อย
She's like a part of me I can't let go.
เธอเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉันอะ
Let's leave it at that.
รู้ไว้แค่นี้ก็พอ แน่แน่ ลีออนยังมีใจให้เอดาอยู่ครับผม จบเพอะกูไหว้ละ ขอบคุณครับผม <laughs> character ที่เกี่ยวกับเกมนี้ไม่มีผลกับชีวิตจริง อาจจะคนเป็นคนตายหรืออะไรบาบาเป็นหน่วยของแรคคูนอะไรก็ว่าไปนะครับผม รับทราบ <coughs> อ้าวฮันนิแกน
Hunnigan, is that you?
แกนนั่นคุณเหรอ
Finally, the line's jack free.
โอ้ใน สุดก็ต่อสายได้สักที
Hey, Hunnigan, no glasses.
เฮ้ย ฮันนิแกนไม่ใส่แว่นว่ะ
Forget the glasses. What's the status of the mission?
ช่างเรื่องแว่นเถอะภารกิจเป็นไงบ้าง
I've rescued the subject.
ผม ช่วย
We're returning home.
subject ได้แล้วกำลังกลับบ้านนะ
You did it, Leon.
Thanks.
ทำได้ดีมาก ลีออน
You know, you're kind of cute without those glasses.
รู้ไหมคุณเองก็น่ารักเหมือนกัน นะถ้าไม่มีแว่นนะ
Give me your number when I get back.
May I remind you that you're still on duty.
เดี๋ยวขอเบอร์ หน่อยนะ เขาบอกไว้ก่อนนะนายยังทำงานอยู่นะ
Story of my life.
ให้ตายเถอะ save เรียบร้อย โอ้โห โหมด professional ครับผม จบเรียบร้อยแล้ว เย้ มาดูกันว่าตายเท่าไหร่ <laughs> 26 มั้ง <laughs> 26 เคลียร์ไป9นาที35อ่ะผม cap screen ไม่ตายครับผม อัปโหลดไหมอ่ะ อัพเลย ให้เขารู้ว่าเรากากแค่ไหน ว่าจะไม่ตายนะอู A Heart of Steel Unlock เรียบร้อยครับผม Achievement ในการเล่นโหมด Professional เราสามารถซื้อปืน Rocket Launcher แบบ Infinite ได้แล้วผม แล้วก็ Matilda ด้วย ครับผม เรา สามารถเริ่ม New Game Plus New Game Plus อะไรทำนองนี้ได้ผม ด้วย แล้วเราจะสามารถใช้ปืนอันนี้ได้ผมปืนอะไร PRL 412 ฟรีครับผม save ไหม save ดิ กูเล่นขนาดนี้ไม่ save เหรอ <laughs> นี่ครับผมปลดล็อก New Round เคลียร์เกมเรียบร้อย ก็คือถ้าหากเราโหลด save โหลด save New Round เนี่ยมาเล่นต่อครับผม มันก็จะเป็นเหมือนแบบ New Game Plus อะไรทำนองนี้ครับผม ของไอเทมเราก็จะยังอยู่ นั่นเองครับผม แล้วก็จะสามารถใช้ปืนใหม่ๆอะไรได้ผม โอเคก็ไป จบกันไปสำหรับ Resident Evil 4 ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนผม แต่ว่าอาจจะยังไม่จบเพราะว่ายังมี ผมอาจจะต้องเล่น Separate Way แล้วก็ Assignment Ada ครับผม แล้วก็เอาไว้คราวหลังดีกว่าครับผม ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเคผมแล้วไว้เจอกันกับ part อื่นหรือว่าเกมอื่นเกมถัดไปครับผม สุดๆครับผม ผมบอกเลย สุดๆ โอเคครับผมแล้วไว้เจอกัน ครับผม บ๊ายบาย ครัช